สวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับ เกมอีกแล้วครับจานโอ ไม่มีที่เกาะบ่ ด้วยอาร์มีไหม
จะไปกลับหลับหรือเปล่ากลับแล้ว
โอ้ดึงก็ไม่ได้หรอกนี่ มันขวางเด <coughs> ดึงไม่ได้หรอก ต้องหลอกเหลา ดึงไม่ได้มันขวาง เดี๋ยวรอแมคโครมันดึงเอา รอแมคโคร
เอาโซ่ใส่รถ
มันขวาง เรียบร้อยเลยครับ ดับเครื่องก่อน นี่ อู้ ปาด อันนี้ก็หักอีก
อะไรพี่คืออะไรครับ
นี่ไง
เชื่อมก็ไม่ยังไงก็ไม่อยู่
มันบางหมดแล้ว
ถอดคานออกได้ป่าวะ ถอดคานนะ ถอดคานออก ไม่ได้เดี๋ยวไม่โคมมัน
มันยังไม่หักหรอกขึ้นได้อยู่
อันนี้ขึ้นใหม่ทั้งเส้นเลยเนาะพี่
ฮะ
ขึ้นใหม่ทั้งเส้นเลย ครับ
ไม่ก็ตัดแค่ตรงนี้แหละ
ใช่ไหม
ตัดนี่เก้ตรงนี้เอา
อืม
เพราะว่าเวลาดันเนี่ยมันโดนในตรงนี้ก่อนครับเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้ไม่ได้ดามเนี่ยดามแต่ตรงนี้นี่ เรียบร้อยเลย จานโอบอกเบรกไม่อยู่ แรงจัดเตลิดครับ ตกไปข้างล่างเลย เทเลย แต้ม นี่ถอยมาเทตรงนี้ เดี๋ยวเอาแมคโครมาเกียร์
ซาซาไปกับแล้ว
จานชูกำลังแคลิ่ง ปลวกอยู่ครับ
ไปร้านไหนเดี๋ยวพี่
ตะกล้อง นี่เดินไปตามจานชูมาไป ดึงรถไถมา
เดินทางนี้ไหนมาเลย ได้
เออ
ก็โดนลงตรงนั้น
กระโดดลงไปเลย ถ้าไม่เดินก็กระโดดลงน้ำนี่ ว่ายน้ำไป
เพราะผมเดินข้ามตรงนั้นนี่เดินลงตรงนั้น มันจะมีท่ออยู่ตรงนั้น
จานโอ จานชูเดินลัดมาทางนี้เลย เอาแมคโครมาดึงขึ้นครับ เพราะว่ารถดำ รถดำลากไม่ได้หรอก ไอ้ มันเป๋ลากไม่ได้ มันต้าน
ไม่มีรถไถเลย เล่นก่อน
พอแล้ว มันชนตอนนั้นแล้วได้แล้ว
นะ
นั่นมันชนดินตอนนั้นแล้ว
อ๋อนี่มาเน่
พอแล้ว
ก็เสร็จเลยนะ
เสร็จแล้ว
เสร็จมันก็รถไถฟังกัน
ไม่มีรถไถแล้วก็เสร็จตัวเนาะ จะเทได้ยังไง
เปิดท้ายได้อยู่พี่
ได้ปะ
แต่ว่าปิดไม่ได้ เอาโซ่แล้วนะ
ต้องเอารถบอยแหละ รถบอยขึ้นได้
ปิดไม่ได้ก็ไม่กล้าคนไป
เดี๋ยวเอารถบอยขึ้นไป
พี่ถ้าท่อผ่านหน้าไม่แน่ดิ ฮะ ท่อผ่านหน้าไม่แน่ดิ
โอ้ ระบบสั่นสะเทือน ระบบสั่นสะเทือน เมื่อกี้ระบบสั่นสะเทือน แรงจัด เอา พี่ ขึ้น จำตำแหน่ง <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเทแค่นี้พอ โอ้
ต้องยกผ่านหน้าขึ้นหน่อย
ยกขึ้นหน่อยพี่ยกผ่านหน้าขึ้นหน่อย อีกอีกอีก อีก
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
ยกขึ้นอีก พอ โอเคเอา
ตรงกลางเอาหน่อยคือตรงกลางอ่ะ พี่ตรงกลางอ่ะ พี่ฝั่งนี้
ตรงกลางอยู่
กลางกลางไว้อีก
เดี๋ยวนี้อีก โอเค งับเมื่อกี้เลย อ้าวถอยไป ไปไปไปไม่ต้องเหยียบแรงพี่คันเร่งไม่ต้องเหยียบแรง เดี๋ยวตะเลิด อ๋อโอเค go โอ้ ไม่ลึกเท่าไหร่ ฮะ เนี่ย ปลาเยอะป่ะ โอ้ แจ๋วเลย มันสงสัยมันร้าวนานแล้วแหละนะ
ใช่
ไม่งั้นมันไม่หักหรอกเนาะ ดันเลยพี่ดันมันเลย เออ ถอยไปถอยไป โอ้ ถอยไปถอยไป
เอียง
<laughs> โอ้หมดสภาพแล้วยันมา ยันมาสี่สิบเก้าไปบ้านเก่าแล้ว
เริ่มเอียงลงเรื่อยลงเรื่อยแล้ว
มาเลย
นี่แหละให้จานชูไปตรงนี้ลงลง
เดี๋ยวให้มันตีตรงนี้เสร็จก่อน ให้แต่บอกครับจานชูบอกจัดให้ บอกคำเดียวรู้เรื่องโอ้โห โอ้จิ้มดูก่อนครับแข็งไหมแข็งไหม อ่า นี่ เฮ้ยทำไมเจ้าส้มลายมันดูเหมือนเร็วขึ้นฮะ โอ้ โอ้ จ่าย โอ้ โอเคครับจิ้มดูก่อนครับค่อยไปครับ คนขับนี่ต้องต้อง safe แบบ อ่านงานให้มันขาดนะครับไม่ไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะ คนจะไปเขาต้องจิ้มดูก่อน โอ้โห เอ้าไม่ลึกดิ โอ้นึกว่าจะลึกแค่ไหน ตายสิ โอ้ โอ้ดูโล่งสะอาดเลยทีนี้ นี่ สะอาดตาเลยครับ โอ้แจ๋ว อู้ อู้อู้ โอ้รถสองร้อยทำงานนี่เห็นแล้ว ทันใจมากเลยครับ <laughs> ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอะ เร็วทันใจเลยอะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมไปย้ายรถให้ ลูกพี่ใหญ่ก่อนครับ ลาทุกท่านตอนนี้แล้วกันสวัสดีครับผม